สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Mindset Podcast รายการที่จะมาช่วยให้เราเข้าใจเรื่องเงินเงินทองในแบบที่ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องหนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่หนี้ธรรมดานะคะ เราจะมาเจาะลึกถึงหนี้ดีกับหนี้เสียกันค่ะ เพราะการแยกสองสิ่งนี้ให้ออก คือกุญแจสำคัญที่จะไม่ทำให้เราติดกับดักทางการเงินจนสายเกินไปค่ะ หนี้ไม่ได้แย่เสมอไปนะ หลายคนพอได้ยินคำว่าหนี้ก็อาจจะรู้สึกกลัว หรือคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วหนี้เนี่ยไม่ได้แย่เสมอไปหรอกค่ะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมัน และรู้จักใช้ให้ถูกทางหนี้ก็สามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่งคั่งได้เลยนะคะ ประเด็นสำคัญคือเราต้องแยกให้ออกค่ะว่าหนี้ที่เรากำลังจะก่อ หรือที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นหนี้ประเภทไหนกันแน่ เป็นหนี้ดีหรือหนี้เสีย เพราะผลลัพธ์ทางการเงินมันแตกต่างกันลิบลับเลยล่ะค่ะ มาทำความรู้จักหนี้ดีกันก่อนค่ะ เรามาดูพระเอกของเราก่อนนะคะ นั่นก็คือหนี้ดีค่ะ หนี้ดีคือหนี้ที่เรากู้มาแล้ว สร้างโอกาสในการสร้างรายได้ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพย์สินของเราในอนาคตค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ หนี้เพื่อการศึกษา การกู้ยืมเงินเพื่อเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือเรียนในสาขาที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ถือเป็นหนี้ดีค่ะ เพราะความรู้และทักษะที่เราได้มาจะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น ได้เงินเดือนที่สูงขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้น และสามารถนำมาจ่ายคืนหนี้ได้ในที่สุดค่ะ หนี้เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่น การผ่อนบ้านหรือคอนโด การกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่อาศัย หรือเพื่อปล่อยเช่า ถือเป็นหนี้ได้ค่ะ เพราะอสังหาริมทรัพย์มักจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา แถมยังสร้างกระแสเงินสดจากค่าเช่าได้ด้วยค่ะ แม้จะมีดอกเบี้ย แต่ถ้ามูลค่าของทรัพย์สินเพิ่มขึ้นในระยะยาว หรือมีค่าเช่าเข้ามาช่วย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ หนี้เพื่อการลงทุนในธุรกิจ ถ้าเรากู้เงินมาเพื่อขยายกิจการ เพิ่มเครื่องจักร หรือลงทุนในสิ่งที่ให้ธุรกิจเติบโต สร้างรายได้เพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นหนี้ดีค่ะ เพราะเงินที่กู้มาถูกนำไปใช้เพื่อสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไปค่ะ หัวใจของหนี้ดี คือการที่เงินที่เรากู้มานั้น ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือสร้างกระแสเงินสดให้กับเราในอนาคตค่ะ ดอกเบี้ยที่เราจ่ายไป ถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนั่นเองค่ะ แล้วหนี้เสียล่ะคืออะไร ทีนี้มาถึงผู้ร้ายของเราบ้างค่ะ นั่นก็คือหนี้เสีย หนี้เสียคือหนี้ที่เรากู้มาแล้ว ไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้น หรือไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มกับทรัพย์สินของเรา แถมยังสร้างภาระและลดทอนความสามารถในการใช้ชีวิตของเราในอนาคตอีกด้วยค่ะ
หนี้บัตรเครดิตอันเนี้ยคลาสสิกเลยค่ะ การรูดบัตรเครดิตซื้อของฟุ่มเฟือย หรือของที่ไม่ได้จำเป็นจริง ๆ เช่น เสื้อผ้าตามแฟชั่น gadget ใหม่ๆ หรือการทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆ แล้วจ่ายแค่ขั้นต่ำ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตสูงมากค่ะ และของที่เราซื้อมาก็มีแต่มูลค่าลดลง ไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นเลยค่ะหนี้ผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือย การผ่อนสินค้าที่เสื่อมมูลค่าเร็ว หรือของที่ไม่ได้จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น กระเป๋าแบรนด์เนม โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด แบบต้องผ่อนยาวๆ หรือของเล่นที่ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรให้เรา นี่ก็เป็นหนี้เสียค่ะ หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเพื่อใช้จ่ายทั่วไป การกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่น ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าสังสรรค์ นี่คือหนี้เสียชัดๆ เลยค่ะ เพราะเป็นการนำเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบัน โดยไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เราเพิ่มขึ้นเลย มีแต่จะทำให้เราหมุนเงินไม่ทันในที่สุดค่ะหนี้ที่เกิดจากพฤติกรรมพนัน หรือความบันเทิงเกินตัว อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะคะ เพราะมันมีแต่เสียกับเสียค่ะ หัวใจของหนี้เสีย คือการที่เงินที่เรากู้มานั้น หายไปกับการบริโภค ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ หรือไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มใด ๆ มีแต่จะทำให้เรามีภาระเพิ่มขึ้น และลดโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินของเราค่ะ แยกให้ออกก่อนจะสายเกินไป การแยกหนี้ดีกับหนี้เสียให้ออกเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ มันคือการตั้งสติก่อนที่เราจะตัดสินใจก่อหนี้ก้อนใหม่ หรือแม้แต่การกลับมาทบทวนหนี้ที่เรามีอยู่ค่ะ ก่อนก่อหนี้ใหม่ ให้ถามตัวเองเสมอว่าหนี้ก้อนนี้จะช่วยให้ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตไหม หรือหนี้ก้อนนี้จะสร้างมูลค่าเพิ่มกับทรัพย์สินของฉันไหม ถ้าคำตอบคือไม่หรือไม่แน่ใจ ให้ระวังไว้เลยค่ะ ว่ามันอาจจะเป็นหนี้เสีย เมื่อมีหนี้อยู่แล้ว ลอง list หนี้ทั้งหมดที่เรามี แล้วจำแนกดูค่ะ ว่าหนี้ไหนคือหนี้ดี หนี้ไหนคือหนี้เสีย จากนั้นให้เร่งจัดการหนี้เสียก่อนค่ะ โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆ เช่นหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล การกำจัดหนี้เสียให้หมด จะช่วยปลดภาระ และทำให้เรามีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นมากๆค่ะ การเป็นหนี้ไม่ได้แย่เสมอไปค่ะ แต่เราต้องเป็นหนี้อย่างฉลาดและมีสติ หวังว่าเรื่องราวของหนี้ดีและหนี้เสียในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น และนำไปปรับใช้กับการวางแผนทางการเงินของตัวเองนะคะ หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดติดตาม แชร์ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ